5 4 3 2พี่เต๋าเดินเลยเปล่าเก็บเลยยังไม่ต้อง
โอ้โห
อะไรเดินเข้าร้านไปพี่จัวพี่ชายไป
จัวพี่ชาย
พี่จัวพี่ชายไป
ไปดอลลี่มาดอลลี่มา
ไป
ดอลลี่มาดอลลี่มา
พอดอลลี่ไป
ครับ
ดอลลี่ไปเดินเขาออกไปพี่ยงเดินไปที่
ยกปุ๊บมานี่มาถึง
พี่ยงพอเดินมาถึงแถวนี้ปุ๊บเนี่ยเขามองนิดนึงใช่ไหมก็ถามไป
ป้าใครย้ายมาใหม่อ่ะ
ไม่ลูกติดอยู่ชั้น 6เลย
สามคนนี้เพิ่งตามมาทีหลังไปเข้าไปเร็ว ไปแม่เต๋านั่งนี่
ต้อย
บิ๊กพอเข้ามาปุ๊บแล้วเมื่อกี้
เอ้ยเอาอะไรกินดิต้อยเอาอะไรมาแลกปากดิ
ปุ๊บเนี่ยพี่ยงเลยถามใหม่ว่า แล้วมาจากไหนป้า ถึงพ่อถึงแม่เขาเลยลุงใหญ่ก็เลยด่าต่อว่าโฮ้ย3 วันนะ
ยำเค็มยำเค็ม
เออยำเค็มไอ้กูทนไม่ไหวแล้ว
ทนป้าต้อยไม่ไหวอ่ะ
ทนแม่งเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยยำเค็มแดกคนนี้ด้วย
นะ ที่เหลือเนี่ยรู้ว่าเป็นไง ทั้งสองสมมุติเดินไปก่อนนะพอเดินไปใจว่าพอมาถึงแถวนี้ขอให้มาถึง มา ปุ๊บสมมุติว่าตกใจแล้วนะอยู่ดีเพราะมันจะมาเล็กมาด้วยความเร็วหน่อยเพราะยังไม่ต้องรอเขาลงนะประตูเปิดปุ๊บหันจะหนีพอหันจะหนีปุ๊บเนี่ยจับสองคนมาช่วยกันถีบให้หน่อย ถีบระหว่างที่เขาถีบแก๊งนี้ไปปุ๊บถอยเขาถีบอะไรไปแล้วพวกเราก็ต้องตกใจร้องพีดไว้ให้หน่อยเห็นว่าแก๊งนี้ออกมาเห็นว่าแก๊งนี้ออกมาไปจับเด็กพวกนี้มาบัง เอาไอ้พวกนี้บังเราเข้าไปแล้วดันใส่พวกนี้ นี่ปุ๊บเนี่ยแล้วดันใส่พอดันใส่ปุ๊บนี่วิ่ง พวกพี่เต๋าพวกพี่เต๋าพี่ชัยวิ่ง เราจะวิ่งตามพี่เต๋าไปวิ่ง แต่ว่าวิ่งหลุดมาที่พี่ ต้องเอาแค่นั้นก่อน